สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Monoข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 นะครับเริ่มต้นวันนี้มาดูเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาครับที่นายกอนุทินยืนยันว่าถ้าเกิดตนเข้ามารับตำแหน่งแล้วจะมอบอำนาจอย่างเต็มที่ให้กับทหารในการตัดสินใจต่างๆรวมไปถึงเรื่องการเปิดปิดชายแดนด้วยและก็ย้ำว่าไม่มีใครสามารถมากดดันให้ตัวเองตัดสินใจอะไรได้ครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการปิดด่านและการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาระบุว่าได้ทำความเข้าใจกับการทหารแล้วว่าเมื่อตนได้เข้ารับตำแหน่งฝ่ายบริหารประเทศเมื่อไหร่ก็จะให้ทหารได้ตัดสินใจเต็มที่รัฐบาลที่กำลังเข้ามาจะให้การสนับสนุนเคารพการตัดสินใจของฝ่ายการทหาร ส่วนรัฐบาลจะทำเรื่องการทูตและเงื่อนไขที่ต้องเจรจาต่างๆนายกย้ำอีกว่าที่ผ่านมามีการคาดคะเนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำต่างประเทศที่โทรมาล็อบบี้ตนขอยืนยันว่าล็อบบี้ไม่ได้หรอกครับไม่มีใครมาล็อบบี้ได้ผมต้องทำให้กับคนไทยประเทศไทยเท่านั้น ส่วนในพื้นที่ที่มีการก่อกวนใช้โล่มนุษย์เช่นที่บ้านหนองหญ้าแก้วจะไม่มีการเจรจาจนกว่าฝ่ายนั้นจะถอนตัวออกไปโดยจะยังคงปิดด่านชายแดนต่อไปและอาจจะเพิ่มมาตรการควบคุมหากจำเป็น เรื่องการทหารขอให้ทหารตัดสินใจอยากปักธงไทยตรงไหนขอให้ไปปักให้คนไทยได้ชื่นใจในที่ที่เป็นของคนไทย ขอให้ทหารนำแผ่นดินทุกตารางนิ้วที่เขารุกล้ำกลับมาเป็นของคนไทยตนสนับสนุนเต็มที่ครับ ส่วนเรื่องนี้หลายคนก็จับตานะครับทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จริงโดยมีอาการของโรคกระดูกต้นคอเสื่อมครับ จากกรณีที่มีรายงานว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมถูกส่งตัวเข้ารับการตรวจสุขภาพร่างกายที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อคืนวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา นางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่านายทักษิณมีอาการอ่อนเพลียและปวดตามร่างกายทำให้เจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวไปตรวจสุขภาพที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นการชั่วคราวก่อนจะนำตัวกลับมาที่เรือนจำกลางคลองเปรมโดยไม่ได้ค้างคืน การส่งตัวนายทักษิณไปตรวจที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเรือนจำอยู่แล้วเป็นการดำเนินการตามปกติเช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายอื่นที่มีอาการเจ็บป่วย ส่วนอาการล่าสุดของนายทักษิณยังคงมีอาการอ่อนเพลียและก็ปวดตามร่างกายอยู่บ้างถือเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้สูงอายุโดยอาการยังคงที่และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในวันที่ 22 กันยายนนี้จะมีแพทย์เข้าไปตรวจสุขภาพและอาการโรคประจำตัวตามปกติในเรือนจำซึ่งนายทักษิณมีคิวนัดพบแพทย์ด้วยนะครับ ขณะที่การเมืองทางนิดาโพลได้ไปสำรวจความคิดเห็นครับพบว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังคงเป็นผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่ประชาชนต้องการแม้ว่าคนยังไม่แน่ใจก็ตามว่าจะเลือกพรรคนี้หรือไม่ครับ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเปิดเผยผลการสำรวจเรื่องประชาธิปัตย์ผลัดใบอีกแล้วจากกลุ่มตัวอย่าง 1,310 คนทั่วประเทศผลชี้ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากที่สุดให้กลับมาเป็นผู้นำพรรคอีกครั้ง จากการสำรวจพบว่า 32.9% ของกลุ่มตัวอย่างนะครับต้องการให้นายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำตามมาด้วยนายชวนหลีกภัยได้ 18.09% ขณะที่ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้ที่ 8.17% นอกจากนี้เมื่อถามถึงแนวโน้มที่ประชาชนจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์หากพรรคเลือกผู้นำตามที่แนะนำพบว่า 37.58% ยังคงไม่แน่ใจในการตัดสินใจ 35.75% บอกว่าเลือกแน่นอนขณะที่ 26.67% บอกว่าไม่เลือกแน่นอนสะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีผู้นำที่ประชาชนต้องการแต่ความเชื่อมั่นในตัวพรรคก็ยังคงเป็นคำถามสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ส่วนข่าวนี้2ศิลปินแห่งวงการศิลปะอาจารย์ปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติและคุณชัยโรจน์มหาดำรงกุลช่างภาพระดับโลกได้นำ 27 ภาพศิลป์ที่เป็นภาพวาดและภาพถ่ายจัดโชว์ในงานนิทรรศการบูรณาการสุนทรียศิลป์กรุงรัตนโกสินทร์โดยรายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายภาพจะมอบต่อนะครับให้กับองค์กรการกุศลต่อไป งานนิทรรศการบูรณาการสุนทรียศิลป์กรุงรัตนโกสินทร์การบูรณาการศิลปะ2แขนงได้แก่งานจิตรกรรมของศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมพ.ศ. 2552 และภาพถ่ายจากเลนส์ของคุณชัยโรจน์มหาดำรงกุล PSA 5 Stars Photographer ช่างภาพระดับโลก สำหรับงานนี้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมได้สัมผัสและชื่นชมผลงานศิลปะ ภาพผลงานทุกรูปทุกชิ้นจึงมีเรื่องราวและความเป็นมานะครับภายในงานมีศิลปินผู้ร่วมแสดงผลงานมากมายครับนำโดยคุณชัยโรจน์มหาดำรงกุลที่มาร่วมถ่ายทอดแสงเงาและเรื่องราวผ่านเลนส์อย่างทรงพลังและเหนือกาลเวลา ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติผู้สร้างงานจิตรกรรมที่หยั่งรากลึกในภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยมาร่วมถ่ายทอดอัตลักษณ์ของกรุงรัตนโกสินทร์พร้อมกับเปิดจำหน่ายภาพศิลป์กว่า 27 ภาพซึ่งรายได้จากการจำหน่ายเตรียมส่งมอบต่อให้องค์กรการกุศลเพื่อส่งต่อคุณค่าจากศิลปะสู่สังคมด้วยครับ ส่วนคืนนี้แฟนๆพรีเมียร์ลีกห้ามพลาดนะครับทาง Monomax มีการถ่ายทอดสดบิ๊กแมตช์อีก1คู่ครับเป็นทางอาร์เซนอลที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกันตอน 4 ทุ่มครึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านจะยังคงไม่มีบูกาโยซาก้านะครับปีกตัวเก่งของทีมที่ยังไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่มาร์ตินโอเดกาและก็วิลเลียมซาลิบาต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งก่อนจะลงสนามคืนนี้ มาฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างแมนซิตี้มีข่าวดีนะครับในแนวรับหลังจอห์นสโตนมีลุ้นว่าจะคืนสนามคืนนี้ได้ส่วนแนวรุกคาดว่าจะใช้ชุดเดิมที่ชนะนาโปลีมา 2-0 นะครับนำโดยเออร์ลิงฮาลันและก็ฟิลโฟเดน ส่วนในรายของรายานชากีและก็โอมามามุสยังคงอยู่ระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ ส่วนคืนนี้นะครับคู่ที่จะมีการถ่ายทอดสดกันพรีเมียร์ลีกสามารถดูได้ตามหน้าจอเลยนะครับ ยังไงทุกคู่เราถ่ายทอดสดกันทางโมโนแม็กซ์ครับ สำหรับข่าวบันเทิงคืนนี้ติดตามกันกับคุณน้ำชนนาทีเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงไปพร้อมกันเลยนะคะ อยู่ด้วยกันกับน้ำสนทีค่ะข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่หนุ่มสุดฮอตนะคะ อย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์ค่ะ ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเคลียร์แล้ว หลังถูกแฟนๆจับตามองถึงเรื่องความสัมพันธ์ร้าวกับคู่จิ้นอย่างพีพีกฤษฏ์ค่ะ ออกมาเคลียร์ให้แฟนๆได้โล่งใจกันสักทีนะคะ หลังหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์ถูกโยงว่าซุ่มคบกับสาวรายหนึ่งอยู่ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพทริปไปเที่ยวทะเลทรายค่ะ อีกทั้งช่วงนี้ก็ยังดูห่างๆกับคู่จิ้นอย่างพีพีกฤษฏ์ไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนด้วย โดยบิวกิ้นก็ได้ยืนยันแล้วนะคะ ว่าสาวในภาพเนี่ยคือเพื่อนตั้งแต่สมัยตอนปีหนึ่งเลย ซึ่งเจ้าตัวก็งงเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนตามปกติ แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลเท่านั้น ส่วนเรื่องคู่จิ้นอย่างพีพีหลังจากจบโปรเจกต์ไปแล้ว ตอนนี้แต่ละคนก็โฟกัสงานเดี่ยวของตัวเองกันมากกว่าค่ะ
อ๋อไม่มีแฟนไม่มี <laughs> แฟนไม่มีคนนั้นเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ปีหนึ่งเห็นใจเขาเนี่ยเขาโดนแบบออกทรงออกสื่ออะไรเงี้ยปกติเขาแบบเก็บตัว ก็มีพิมพ์ไปขอโทษมีพิมพ์ไปขอโทษเลยก็เกรงใจเขามากกว่า ผมกับพีพีจริงๆมีสิ่งที่เราอยากจะทำในมุมของการเป็นตัวของเราเองไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอกันเลยนะผมว่ามันจะมีเหตุที่ มีอะไรที่เราต้องเจอกันอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆ
ไปต่อกันที่นักร้องนักแสดงมากความสามารถซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างพี่แคทริยาอิงลิชนะคะ ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกกับเรื่องราวความรักในอดีตค่ะ หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับพี่สาวคนสวยอย่างแคทริยาอิงลิชค่ะ โดยเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีผลกับเรื่องงานพร้อมทั้งเปิดใจเป็นครั้งแรกค่ะ กับเรื่องราวความรักในอดีตที่ก็เคยเกือบจะมั่นกันแล้ว แต่ว่าก็ต้องล้มเลิกไป เพราะว่าไปกันไม่ได้ค่ะ
แคทคบใครแคทก็ไม่ค่อยเปิดเผย เพราะว่าไม่อยากจะให้มันมาเกี่ยวข้องกับการทำงาน ล่าสุด ก็ไม่กี่ปีนี้เองอะค่ะ ก็ซื้อแหวนมั่นแล้วด้วย เห็นไหมแล้วไม่มีใครรู้มันก็รู้สึกเสียใจอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันถึงขั้นนั้นแล้วถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่อยากจะแบบพยายามดึงรั้งเอาไว้ว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใช่แล้วเราจะถูกทั้งสองฝ่าย
ค่ะมาที่คู่จิ้นสุดปังนะคะ อย่างหยิ่นวอร์ค่ะ ที่ได้ออกมา spoil คอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะจัดขึ้นในเดือนหน้านี้แล้วค่ะ อีกหนึ่งคู่จิ้นที่เรียกว่างานรุมแบบไม่มีพักนะคะ อย่างนักแสดงหนุ่มวอวรรณรัตน์และหยิ่นอานันท์ที่ล่าสุดทั้งคู่ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในวันที่ 11-12 ตุลาคมนี้ ที่ก็มาในธีมลูกทุ่งนะคะ โดยงานนี้ทั้งคู่เขาก็บอกเลยว่าซ้อมกันหนักมากแทบจะทุกวันเลยค่ะ พร้อมกับอัปเดตอาการบาดเจ็บที่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วด้วย บอกเลยว่างานนี้จัดเต็มแบบไม่มีกักแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็เราก็ซ้อมอย่างหนักมากครับ
ทำให้สุดไปเลยทีเดียวเข้าใจตรงกันว่าหลังจากคอนเสิร์ตเนี้ยคงจะไม่มีทำธีมลูกทุ่งรอบที่2อะไรเงี้ยดังนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ทำมาแล้วแล้วก็ใส่ไปแล้วทุกอย่าง
ทุกคอนเสิร์ตเราทำเหมือนเป็นงานสุดท้ายอย่าไปคิด save ว่ากักเผื่อคอนที่2คอนที่3ไม่มีใส่เหมือนเป็นงานสุดท้ายเลย
พอกับร่างกายพร้อมแค่ไหน
ดีขึ้นในทุกวันพยายาม save ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอันไหนที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ
ต่อกันที่บรรยากาศงานแถลงข่าวที่ก็เต็มไปด้วยความน่ารักนะคะใน 2025 Live Concert Tour Rising Loud in Bangkok ค่ะ เรียกได้เต็มปากเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยมีน้องข้าวแล้ว กับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกใน 2025 Live Concert Tour Rising Loud in Bangkok ที่มาขยี้หัวใจบริสชาวไทยถึง 2 รอบการแสดง โดยเมื่อวานที่ผ่านมาทั้ง 6 หนุ่มอย่างซองชาน โชทาโร่ อึนซอก วอนบิน โซฮี และอันตัน ก็ได้มาแจกออร่าความสดใสน่ารักให้กับพี่ๆสื่อ บอกเลยว่างานนี้กล้องก็ไม่สามารถเก็บความหล่อของน้องๆเขาได้หมดเลยจริงๆค่ะ
สวัสดีครับน้องเรา รักนะ เจอกันนะบรีสผมจะเติม energy ให้นะ
ผมจะเติม energy ให้นะ
น้องเขาตัวนี้มาแล้วครับ
แล้ววันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Mono Celebrity วันนี้ที่นำมาฝากค่ะคุณแบงค์
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ค่ะ
ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono29 กันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำครับ เราสองคนพร้อมทีมข่าว